สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นแบบ Random Random หมายถึงเป็นแบบที่เราบังเอิญเข้ามาดูหรือเรามีความตั้งใจอยากจะเข้ามาดูทุกคนสามารถที่จะรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ กับหัวข้อคำถาม เปิดใจความรู้สึกคุณและเขาพร้อมกับบทสรุป คุณสามารถจะนึกถึงเขาคนนั้นได้เลยนะคะ เราจะมาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในตอนนี้ มีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วตัวคุณล่ะมีความรู้สึกอย่างไรกับเขาพร้อมกับบทสรุปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel Gypsy By Kru Ai เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำนายดวงกันเลย อันดับแรกขอเช็คพลังงานความรักคุณกับเขาในช่วงเวลานี้ก่อนนะ เช็คพลังงานความรักคุณกับเขาในช่วงนี้ค่ะ โอเคค่ะ King เหรียญ Queen Sword แล้วก็ Hierophant นะคะ อืม ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบนะ โอ้ Wheel of Fortune อืม พลังงานความรักของคุณและเขาในช่วงนี้เป็น เป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งเนาะ เอ่อ มีฟอร์ม แล้วก็อาจจะไม่ได้คุยกัน หมายถึงว่าคุณก็ทำงานของคุณไปนะคะ เขาก็ทำงานของเขาไป คุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง หรือเรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ง้อกันอะ หรือไม่คุณก็อาจจะทะเลาะกันนะคะ ดังนั้น ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เอ่อ ไม่ค่อยได้คุยกันนะ อาจจะทะเลาะกัน หรือบางคู่อาจจะห่างหายกันไปนะคะ แต่ใน ในช่วงเวลาที่หายกันไปอ่ะ ไม่ว่าเวลามันจะ เนิ่นนานหรือว่าผ่านไปขนาดไหน ก็ยังมีความรู้สึกผูกพันกันทางจิตวิญญาณเนาะ เพราะว่า Wheel of Fortune กับ Hierophant เนี่ยค่ะ มันเป็นลักษณะของการผูกพันกัน ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดได้คุยกันก็ตามแต่นะคะ อืม มองว่าต่างคนต่างมีศักดิ์ศรี หยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวเอง ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะแบบว่าเข้าหากันก่อน มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเป็น มัน มัน มันพัฒนาไปได้ช้า ดังนั้นคนที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรง หมายความว่าช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองถูก หรือว่ามีอีโก้อย่างเงี้ย ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแรนดอมของคุณก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ลองฟังดูก่อนค่ะ อาจจะได้แง่คิดไม่มากก็น้อยในการปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นกันเลยละกันนะ ขอเช็คพลังงานความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ที่มีกับคุณ อืม Page of Cups นะคะ Magician อืม เขากำลัง คือ คือมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย ยังต้องการ ยังต้องการคุณมาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปนะคะ คือว่า คืออย่างนี้ค่ะ จากที่ครูไอมอง ครูไอมองว่าตัวของเขาเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่ปากแข็ง เออ แล้วก็ไม่ได้บอกความในใจให้คุณได้รู้มากนัก ความรู้สึกของเขานะคะ ถ้า ถ้าดูจาก จากที่เรา โทษ sorry นะคะ <laughs> โอเคได้แล้วเนาะ เออ โอเคค่ะ ความ ความรู้สึกของเขาเนี่ยต้องบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่เหมือน มอง แอบมอง แอบส่องคุณตลอดเวลา แล้วก็มีความรู้สึกคิดไปไกลว่า คุณยังชอบเขาหรือเปล่า คุณเปลี่ยนไปไหม แล้วก็มีความระแวงด้วยนะ ระแวงว่าคุณแบบอาจจะคุยกับคนอื่น ส่วนตัวของเขาแล้วเนี่ย อยากที่จะ อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต หรือเรียกได้ว่า หลายๆอย่างในตอนนี้นะคะ มันอาจจะดู เปลี่ยนไป หมายความว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน คือตัวของเขาก็อาจจะไม่ได้มีความมั่นใจเนาะว่าคุณเหมือนเดิมกับเขาหรือเปล่า ดังนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ว่ายังโหยหา ยังมีแรงปรารถนา ยังมี passion นะคะ ที่ ที่เขายังมีให้คุณ ถามว่าเขาแอบมอง แอบส่องคุณไหม คนนี้เขาก็ยังแอบมอง แอบส่องคุณนะคะ ความรู้สึกก็ยังชอบคุณมาก แต่อาจจะไม่ได้พูดให้คุณได้รับรู้ อาจจะเป็นอาศัยบนบานศาลกล่าวซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ว่าถ้าคุณและเขาเป็นคู่กันจริงนะคะ ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่น ถามว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ก็ยังมีความปรารถนา มีความต้องการคุณที่จะได้กลับมาพูดคุยนะคะแล้วก็ยังแอบมองแอบส่องเรื่องราวในชีวิตคุณอยู่เสมอเลย อ่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกสามใบนะคะ ขอเพิ่มเติมสามใบ เขาอยากจะมีวันเวลาดีๆร่วมกันกับคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่ง้อกันหรือทะเลาะกันหรือไม่ได้เปิดเผยความในใจเนี่ย คิดว่าตัวของเขาเองน่าจะต้องแสดงหรือว่า ติดต่อสื่อสาร ทำบางสิ่งบางอย่างออกมาให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกของเขาเร็วๆนี้นะคะ ใครที่นิ่งเงียบกันไป ไม่รู้ว่าเอ่อความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันจะเป็นไปทิศทางไหนก็ต้องบอกเลยนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณนับจากนี้ไปเนี่ย มันจะมีในเรื่องของความสมหวังเกิดขึ้น เพราะว่าตัวของเขาเองอะค่ะ รู้สึกดีกับคุณมากนะคะ ก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีความสับสนในใจว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน ช่วงเวลาเนี้ยเขากำลังไตร่ตรองเรื่องของคุณอยู่นะคะ คิดว่าไม่นานน่าจะ take action นะคะ อะไรบ้างแล้ว โอเค เดี๋ยวขอดูอีกสองใบเพิ่มเติมนะ เขามองคุณนะว่าคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลกับใจของเขามากเลย ช่วงเวลาที่คุณแบบ เอ่อ ทะเลาะกันหรือว่าคุณหายไปอ่ะ จิตใจของเขาแบบเศร้าหมองมากเลยนะคะ เขาไม่สามารถที่จะแบบ ทำอะไรได้เลยอ่ะ เขา เขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็น Twin Flame นะคะ หรือว่าเป็นแบบ Soulmate Energy ของเขาก็ได้ มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ออก ไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมยังต้องแคร์คุณ เป็นห่วงคุณนะคะ พอไม่ได้คุยกันก็รู้สึกถึงความเรียกร้องภายในใจว่า เออ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะ Queen of Cups นะคะ คนที่สามารถจะเข้าไปอยู่ในใจของเขาได้ต้องไม่ธรรมดา จริงๆ คนนี้เป็นคนที่รักคนยากมากๆเลยนะคะ แต่เขาก็มอบความรักความจริงใจให้กับคุณเพียงแค่คนเดียว เร็วๆนี้น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ตัวของเขาทนไม่ไหวแล้ว ต้องมาแสดง ต้องมาสารภาพนะคะ หรือว่ามาคุยอะไรกับคุณให้เป็นกิจจลักษณะ ความสัมพันธ์ของคุณมันจะต้องเดินหน้าต่อไป ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณครึ่งๆกลางๆ เขาก็คิดไตร่ตรองทบทวนแล้วว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะไม่ดีกับคุณและเขาแน่นอนนะคะ ดังนั้นความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาก็ยังมีความรู้สึกว่า ยังต้องการให้คุณเคียงคู่กับเขา แล้วก็มีความรู้สึกคิดถึงคุณค่อนข้างจะมากทีเดียวนะคะ จากนี้ไปคนคนนี้จะแสดงความรู้สึกให้คุณได้เห็นมากขึ้นว่าเขาจริงใจและมีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะ ที่มีกับเขาเป็นอย่างไร ขอทราบความรู้สึกของคุณสามใบแรกก่อนค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ สามใบแรกคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ใบแรกคุณได้ Chariot โอเค นะคะ ใบที่สองเป็น ใบที่สองคุณได้เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ เขาก็ได้เจ็ดดาบ คุณแอบมองแอบส่องกันอยู่หรือเปล่า <laughs> สองคนนี้ เอ่อ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่คบกันมาแล้วเลิกลากันไป หรือกำลัง ชอบพอกันอยู่ หรือกำลังพูดคุยกันไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามแต่ คุณยังมีความกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์ ตัวคุณมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาชอบเราหรือเปล่านะ เขายังรักเราอยู่ไหม ถ้าเปลี่ยนแปลงสถานะตอนนี้มันจะมีอะไรดีขึ้นไหม เขามองคุณ คุณก็แอบมองเขานะคะ สองคนนี้ยังมีความรู้สึกในใจยังไม่กล้าสารภาพ มันเป็นลักษณะของการเก็บไว้ในใจอย่างเดียว กลัวว่าถ้าบอกไปแล้วมันอาจจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นความรู้สึกของคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะ และก็เป็น Strength นะคะ คุณอยากที่จะเอาชนะใจเขาเหมือนกันนะคะ ในส่วนตัวคุณเนี่ยต้องการอยากที่จะให้เขาแบบ เอ่อ เป็นของคุณเนี่ยคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย คุณอยากจะเอาชนะใจคนคนนี้มาก และตอนนี้ตัวของคุณก็กำลังหาวิธีทำอย่างไรนะคะ ที่จะสามารถ เอ่อ เอา ทำให้เขารู้สึกดีกับคุณได้นะคะ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ก็ตามแต่เนี่ย ต้องบอกว่า ตัวของเขาเองอะ ไม่น่าจะต่างจากคุณสักเท่าไหร่นะคะ หมายถึงว่าตัวของเขาเองก็รู้สึกดีกับคุณมากๆเลย ส่วนตัวของคุณน่ะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เขา เขาคิดอย่างไร เขาจะชอบเราไหม คือคุณค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ หรือถ้าใครเป็นความสัมพันธ์ที่เคยเป็นแฟนกันมาก่อน แล้วตอนนี้ไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย ตัวคุณในตอนนี้นะคะ ก็มีความกระวนกระวายใจสับสนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไรดี และคุณก็มองไม่ออกว่าจริงๆแล้วตัวของเขายังต้องการคุณหรือเปล่า มันจะเป็นลักษณะของการคิดวน ตัวคุณมีความสับสนมากๆเลยว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเขาแบบยังรู้สึกกับเราไหมนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ขอสามใบสุดท้ายความรู้สึกของคุณค่ะ ขอสามใบสุดท้ายความรู้สึกของคุณ ขอสามใบสุดท้ายนะคะ ใบที่หนึ่งเป็น The Moon คุณรู้สึกว่า หวาดกลัวกับคำตอบ หรือคุณมีความรู้สึกกลัวที่จะแสดงว่าคุณชอบเขา คุณมักจะเก็บความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ในใจ เพราะว่าคุณก็ไม่แน่ใจว่าเขายังรู้สึกเหมือนเดิมกับคุณหรือเปล่านะคะ เออ อันนี้คุณ คุณอาจจะคิดมากนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดมาก เห็นไหม ไม่กล้า คุณไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะ คุณได้แต่รอคอย รอคอยให้เขาแบบ take action ก่อน ถามว่าตัวของคุณเนี่ยอยากจะ take action ไหม คุณกลัวว่าถ้า take action ไปแล้ว ผลลัพธ์มันไม่ดี คุณก็เลยจะอยู่นิ่งๆอะเนาะ อืม คุณคิดเยอะ <laughs> ถ้าจะให้คุณทำอะไรโดยที่ไม่วางแผนตัวคุณจะไม่ทำนะคะ เป็นความรู้สึกของคุณมันจะเป็นแบบนี้ และลึกๆแล้วเนี่ยคุณก็หวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังมันจะยังคงดำเนินต่อไปได้ ตัวคุณก็ยังมีความรู้สึกดีกับเขามากๆ แล้วก็ชอบเขาด้วยนะเอ่อไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่ตัวคุณก็ยังอยากที่จะพูดคุยกับเขาต่อไปนะคะ ขอดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ ขอดูเขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกคุณว่าการที่เขามาเจอคุณนะคะ มันเป็นการที่เขาได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คุณเข้ามาเยียวยาหัวใจเขาในวันที่เขาล้มลง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ มันมีความสดใส มันมีความสุขเกิดขึ้น สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าคุณคือความสุขของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าความความรู้สึกเล็กๆน้อยๆตรงนี้ค่ะ มันเริ่มก่อตัวกลายไปเป็นความรู้สึกที่ดี หรือว่าเป็นความรู้สึกพิเศษมากๆนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณการตัดสินใจนะคะ ใน ในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันอาจจะดูช้า จริงๆแล้วเขารู้นะคะว่าการที่เขานิ่งเงียบไปอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะทำให้คุณคิดลบคิดอะไรไปได้ แต่เขาก็ต้อง take time นะคะ เขาก็ต้องใช้เวลาในการรวบรวมความกล้า หรือใช้เวลาในการทบทวนบางสิ่งบางอย่างเนาะ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างความสัมพันธ์ของคุณและเขาอ่ะ มันช้าก็จริงแต่มันชัวร์นะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกคุณในตอนนี้ดีว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไรนะโอเค เขาค่อนข้างที่จะเห็นความดีในตัวของคุณนะคะ แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณด้วย เนี่ย เขากำลังจะให้มอบความรักให้กับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มหัวใจของเขา ในยามที่เขาท้อแท้ใจ ในยามที่เขาสิ้นหวังนะคะ ก็มีคุณได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้เขามีความรัก หรือว่าทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันนะคะ คุณอยากบอกอะไรกับเขา แล้วตัวคุณอยากบอกอะไรกับเขานะคะตัวคุณอยากบอกอะไรกับเขา คุณก็อยากจะบอกว่านะคะว่าเขาเป็นเหมือนแสงสว่างที่ทำให้คุณมีความสุข คุณอยากบอกว่าเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณแล้วตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่าคุณมีความรักดีๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งกลางใจนะคะ ความรู้สึกตรงนี้คุณก็มองไม่ออกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ แต่มันมีความรู้สึกพิเศษมากๆเลยนะ เหมือนดอกไม้บานอีกครั้งหนึ่ง <laughs> อ่า เห็นไหม ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ การพบเจอกันคุณมองว่าเขาอาจจะเป็นโชคชะตานำพา หรือเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ คุณมีความรู้สึกถูกชะตาต้องใจกับคนคนนี้มากๆเลย คุณก็อยากจะบอกให้เขาได้รับรู้นะว่าเดินไปด้วยกันแบบนี้นะ อย่าปล่อยมือกันนะนะคะ ในอนาคตข้างหน้าคุณก็ยังอยากมีเขาอะเนาะ โอเค ใบสุดท้ายนะ คุณอยากบอกอะไร สิ่งที่คุณอยากจะบอกนะคะว่า เอ่อ ในวันที่มันดูเหมือนโลกถล่มฟ้าทลายอย่างเงี้ย มีเขาเข้ามาเนี่ยมันทำให้คุณได้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะ เหมือนเข้ามาช่วยเขาในยามที่เขาโดดเดี่ยวเดียวดาย คุณก็อยากจะขอบคุณเขานั่นแหละนะคะ สิ่งที่คุณต้องการอยากจะบอก ทีนี้เดี๋ยวขอดูข้อความ ข้อความในใจอะไรนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เดี๋ยวควายขอเปิดไพ่ข้อความนิดนึงนะ อืม ข้อความในใจอะไรที่เขาต้องการอยากจะบอกคุณเนาะ ขอดูนิดนึง ข้อความอะไรที่เขาต้องการอยากจะบอกคุณ ข้อความอะไรที่เขาต้องการอยากจะบอกคุณ ขอโทษด้วยนะคะ เผอิญฝนตกอาจจะมีเสียงฝนแทรกมานะคะ เขารักคุณ นี่คือเขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะคะ เขารักคุณแล้วก็ขอโอกาสอีกครั้งนะคะ เขาอยากที่จะขอโอกาสจากคุณไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามแต่ เหมือน เหมือนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไร แต่ครั้งนี้เขาอยากจะขอโอกาส โอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ ที่ในลักษณะของความรู้สึกรักกัน ความรู้สึกคนรักอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค อีกหนึ่งใบโอเค อ่า ได้แล้วค่ะ คือไพ่ใบแรกตรงนี้เนี่ย คือมันเป็นลักษณะ คืออย่างนี้ได้ไหม ใคร เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกกับคุณอีกต่อไปแล้ว ถ้ามันกรณีที่คุณและเขาอาจจะแบบว่าไม่เหมือนแต่ก่อนน่ะ เออ คุณ คุณอาจจะมองว่าความรู้สึกคุณมันจบไปแล้ว อันนี้พูดถึงคนที่เลิกกันไปเนาะ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไป เพราะมันมีความรักอยู่ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ย เพราะว่าไพ่จะล้อกันหมดเลยนะคะ เขาบอกว่าฉันไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิม ที่ฉันไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมกับคุณอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนนี้น่ะมันมีคำว่ารักยังหลงเหลืออยู่ ดังนั้นขอโอกาสได้ไหมอ่ะ หรือใครนะคะที่เป็นสถานะของคนคุยนะคะ หรือเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยคิดจะรักเลยนะคะ หรือคุณเป็นเพื่อนกัน หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ความรู้สึกของเขามันเปลี่ยนไป เพราะเขามีความรู้สึกว่าเออเขารู้สึกพิเศษกับคุณ รู้สึกตกหลุมรักคุณ แล้วต้องการอยากจะขอโอกาสตรงเนี้ยในการศึกษาดูใจกับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในการอ่านไพ่ Random นะคะ จะเป็น General Reading ดังนั้นเราสามารถตีความนะคะ ไปในทิศทางหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ ที่เลิกลากันไปแล้ว หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่เป็นแค่คนคุยนะคะ หรือถ้าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือว่า เอ่อ ความรู้สึกอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็จบสิ้นไปแล้วแหละ ตอนนี้เขาก็มีแต่ความรักให้คุณนะคะ หรือถ้าทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ เขาก็อยากจะขอโอกาสนะ ต่อไปมาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างดีกว่านะคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา ขอข้อความในใจสามใบค่ะ ขอข้อความในใจสามใบ ขอข้อความในใจสามใบนะคะ คุณอยากบอกว่าเขาเป็นของคุณคนเดียว <laughs> คุณอยากจะบอกว่าเขาอ่ะเป็นของคุณนะ แล้วก็ คุณก็จะติดต่อเขาไปนั่นแหละนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะดูแบบหยั่งเชิง หรือคุณอาจจะดูนิ่งๆ แต่ยังไงคุณก็จะติดต่อเขาไปอยู่แล้ว โอเค หนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่พยายาม เขา เขาไม่สามารถที่จะเลิกรักคุณได้ ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างหนักหน่วงสักเท่าไหร่นะคะ โอเค และนี่ก็คือสิ่งที่เขาต้องการอยากจะบอกคุณนะคะ เป็นข้อความในใจของเขา เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปความรักความสัมพันธ์สามใบเลยนะคะ ว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะ ขอดูสามใบค่ะ ความรักระหว่างคุณกับเขามันเป็นความรักของคนที่เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะ ดังนั้นการกลับมาคบกันครั้งนี้ หรือแม้กระทั่งคนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ย อะไรเล็กๆน้อยๆคุณจะคุณจะให้อภัยกันได้นะคะ แล้วก็จะมีการพัฒนาความรักแบบ เข้าอกเข้าใจกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ดังนั้นความรักระหว่างคุณกับเขารอบนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามแต่นะคะ มันจะเป็นความรักที่ดีแล้วก็น่ารักมากๆเลย เรียนรู้กันไปนะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความไว้วางใจกันนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นความรักที่เป็นความรักที่คุณทั้งคู่รู้หน้าที่ของคนรักกันดีว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบต่อไปกัน อ่า ใบที่สองค่ะ คุณทั้งคู่มีโอกาสที่จะได้สร้างอนาคตร่วมกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลย ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สำหรับเรียก เอิ่ม แรนดอม นะคะ เปิดใจความรู้สึกคุณและเขาพร้อมบทสรุป คุณทั้งคู่มีหัวใจที่ตรงกันนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะทะเลาะกันขนาดไหนนะคะ ยังไงก็ได้กลับมาพูดคุยกัน หรือคนที่รักกันอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ส่วนใครนะคะที่มีมีสถานะไม่ชัดเจน หรือว่ากำลังคุยกันอยู่เนี่ย ในห้วงเวลานับจากนี้ไป คุณจะเปิดใจ เปิดความรู้สึก แล้วก็มีโอกาสสานสัมพันธ์กันอีกขั้นหนึ่ง หรือว่ามีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันคบหาดูใจกันด้วยนะคะ ขอใบสุดท้าย สำหรับใบสุดท้ายคุณจะได้ใกล้ชิดแนบแน่นกว่าเดิมนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์จะมีลักษณะของ ความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คุณจะ สนิทกันมากขึ้น คุณจะเปิดใจให้กันมากขึ้นนะคะ อย่างที่ได้บอกไปว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ พลังงานบวกมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานะอะไรนะคะ ดังนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บอกว่าทุกอย่างมีทางออก และทางออกที่คุณได้รับมันสวยงามมากๆเลยนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะคะ หลังจากที่ฟังแล้วเนี่ย ขอให้คุณนะคะได้เขียนในสิ่งที่คุณต้องการ จะพูดซ้ำๆ เพราะว่าการเขียนมันจะเป็นการดึงดูดสิ่งนั้นทำให้เกิดขึ้นได้จริงนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่งนะคะ เพราะ เอ่อ อย่างที่อ่านไพ่มานะคะ จนมาถึงตอนนี้เนี่ย บทสรุปไพ่ก็บอกแล้วว่ายังไงคุณก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณทั้งคู่นะคะ จะอยู่ในสถานะไหนกันก็ตามแต่นะคะ เป็นเรื่องราวความรักที่ดีมากนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากสื่อสารให้กับคุณได้รับรู้ ก็ต้องขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ